สวัสดีครับ เพื่อจะเข้าใจคลิปนี้จะมาแบ่งปันการสร้างภาพเสมือน สาม มิติจากภาพ Perspective แบบ หนึ่ง จุดนะครับ ผมคิดว่าส่วนใหญ่เคยเห็นภาพเสมือน สาม มิติลักษณะอย่างนี้มาแล้ว ถึงแม้จะไม่ได้เห็นจากสถานที่แสดงภาพเหล่านี้ก็น่าจะเคยผ่านผ่านตาจากที่เพื่อนๆแชร์มาให้ดู เดี๋ยวเราจะมาลองทำแบบง่ายๆกันดูนะครับ แล้วนี่ก็คือภาพตัวอย่างของ Perspective แบบ หนึ่ง จุด ภาพที่มีลักษณะที่วัตถุในภาพนั้นเสมือนพุ่งเข้าไปรวมกันที่จุดจุดจุดเดียว หลายๆคนอาจจะสังเกตนะครับว่าจริงๆแล้วภาพเหล่านี้ก็คือภาพที่เราเห็นอยู่ในชีวิตประจำวัน ชิ้นงานแรกผมเลือกวัตถุชิ้นที่ไม่สูงนักวางไว้บนกระดาษ เอ สี่ แล้วถ่ายภาพจากมุมที่มองเห็นขอบกระดาษลู่เข้าหากัน ซึ่งก็คือการถ่ายภาพจากด้านล่างย้อนกระดาษขึ้นไป พยายามขยับมุมมองให้ขอบกระดาษซ้ายและขวานั้นลู่เข้าอย่างสมมาตร พยายามให้มันสมมาตรให้มากที่สุดนะครับ เราก็จะได้ภาพวัตถุของเราในมุมมอง Perspective แบบ หนึ่ง จุด ซึ่งมีกระดาษเป็นผิวระนาบอ้างอิง มีวัตถุที่เราเลือกมาตั้งอยู่บนระนาบมีความสูงระดับหนึ่ง และเมื่อเทียบภาพวัตถุไปบนระนาบของกระดาษ นั่นคือกุญแจของขบวนการการสร้างภาพหลอกตาที่จะเกิดขึ้น ขั้นตอนถัดไปคือการใช้โปรแกรมแก้ไขภาพ จะใช้โปรแกรมอะไรก็ได้แล้วแต่ถนัดเลยนะครับ แต่โดยหลักการแล้วคือการแก้ไขนั้นก็คือการที่เราจะดึงภาพยืดภาพ โดยที่มีเป้าหมายเพื่อให้กระดาษในภาพนั้นกลับคืนรูปร่างเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าขนาดปกติ ซึ่งก็จะมีผลทำให้วัตถุที่อยู่ในภาพนั้นถูกดึงยืดออกไปด้วย แต่การสาธิตการใช้โปรแกรมแต่งภาพเนี่ยจะขอเอาไว้ตอนท้ายนะครับเพื่อความกระชับ การแก้ไขภาพส่วนแรกคือการทำให้กระดาษในภาพกลับไปเป็นสี่เหลี่ยมมุมฉากเสียก่อน ถัดไปก็คือการยืดภาพให้ภาพกระดาษได้สัดส่วนกว้างยาวแบบเดิม นี่คือภาพที่ถูกยืดแล้วและกระดาษก็กลับสู่สภาพเดิมแล้ว นี่คือภาพเปรียบเทียบระหว่างภาพถ่ายต้นฉบับกับภาพถ่ายที่ถูกยืด ออกมาแล้ว ถึงขั้นตอนนี้เราจะได้ภาพต้นแบบที่จะนำไปวาดที่พื้น แต่ว่าผมไม่มีทักษะทางศิลปะ ก็เลยขอเอาภาพที่ได้เนี่ยไปพิมพ์ออกด้วยปรินเตอร์ นะครับ เมื่อเรานำภาพพิมพ์ไปวางที่จุดเดิม และตั้งกล้อง ที่มุมมองเดิม ภาพที่ปรากฏก็จะหลอกสายตาเสมือนว่าวัตถุนั้นวางอยู่บนกระดาษจริงๆ เพราะว่ากระดาษจะลู่ เหมือนกับ ที่ถูกถ่าย วัตถุที่ถูกยืดก็จะได้รูปทรง ถ้าตัดบางส่วนของกระดาษส่วนบนออก เพื่อให้เกิดส่วนที่วัตถุล้ำออกมานอกกระดาษจะช่วยเพิ่มมิติ ทำให้ภาพดูเสมือนจริงมากขึ้น เทคนิคหนึ่งในการเลือกมุมมองกล้องก็คือการเปรียบเทียบภาพวัตถุบนกระดาษกับวัตถุจริงให้ได้ขนาดที่ใกล้เคียงกันความสูงใกล้เคียงกันให้มากที่สุด ชิ้นงานที่สองผมเลือกวัตถุที่สูงกว่าเดิมแล้ววางไว้บนพื้น แล้วก็เลือกมุมมอง Perspective เหมือน ชิ้นแรกนะครับ แก้ไข ยืดภาพด้วยโปรแกรมอ้อ ควรถ่ายภาพด้วย ความละเอียดสูงที่สุด เพื่อให้ภาพวัตถุ ยังคงคุณภาพหลังจากที่เรายืดแก้ไขแล้วนะครับ ในการพิมพ์ชิ้นงานนี้ผมได้จุดที่ต้องระวังอีกจุดก็คือไม่ควรจัดมุมมองของภาพให้วัตถุนั้นใกล้ขอบกระดาษจนเกินไป เมื่อนำไปวางโดยเทียบกับวัตถุจริงก็จะได้ตำแหน่งกล้องที่ให้มุมมองภาพได้ใกล้เคียงตำแหน่งที่ถ่ายมา ได้ภาพเสมือนที่มีความสูงจริงๆตัดขอบกระดาษด้านบนเพื่อเพิ่มความสมจริงของภาพ อีกข้อหนึ่งที่ต้องคำนึงถึงก็คือตำแหน่งจุดยืนดูภาพผลงานนะครับ อาจจะต้องเอ่อทำตำแหน่งเอาไว้ มาร์กตำแหน่งเอาไว้ว่าจะต้องดูจากจุดไหน คงเคยเห็นในการแสดงผลงานที่มีการวางกำหนดจุดไว้ว่าถ้าดูจากจุดนี้ก็จะได้ภาพเสมือนที่สมจริงที่สุดอะไรอย่างเงี้ยนะครับส่วนถัดไปจะเป็นการสาธิตการใช้โปรแกรมแก้ไขภาพนะครับสำหรับใครที่แก้ไขภาพไปแล้วก็คงจบเพียงเท่านี้ หวังว่าจะได้ไอเดียในการสร้างผลงานแล้วนำผลงานมาแบ่งปันกัน หรือว่ามีเทคนิคอะไรเพิ่มเติมก็แบ่งปันกันนะครับ แต่ก่อนจะจากผมไปเนี่ย ผมขอฝากคลิปคณิตศาสตร์สั้นๆสัก ห้าหก นาที เผื่อว่าการร้องขอการปรับเปลี่ยนชื่อบทเรียนในคลิปนั้นจะถึงผู้หลักผู้ใหญ่ที่เขียนตำราหรือหลักสูตรเอาไปพิจารณานะครับ ฝากด้วยนะครับ ขอบคุณครับ การแก้ไขภาพนี้ผมใช้โปรแกรมเป็น Open Source นะครับ เป็นโปรแกรมฟรีชื่อ GIMP นะครับ เริ่มจากการที่เราสร้างโปรเจกต์ใหม่ขึ้นมาแล้วเลือก template นะครับ เราจะเลือก template เป็นกระดาษ เอ สี่ นะครับ นี่คือภาพขนาด เอ สี่ จากนั้นไปที่เมนูไฟล์เลือก Open in Layer แล้วก็เลือกภาพที่ ภาพ Perspective ของเรานะครับ ตรงนี้ผมตัดด้านบนด้านล่าง เพื่อเอาเฉพาะขนาดที่ต้องการนะครับ จากนั้นให้ขยับ หรือใช้คำสั่ง move นะครับ ย้ายภาพลงมา ให้ขอบล่างของกระดาษกับกระดาษ เอ สี่ ที่เราเตรียมไว้ในโปรแกรมเนี่ยอยู่ที่ขอบเดียวกัน แล้วเราก็จะใช้ คำสั่ง perspective นะครับบังเอิญชื่อ perspective เหมือนกัน ยืด ยืดมุม นะครับ เริ่มจากยืดมุมด้านล่าง เพื่อให้ได้ ขอบกระดาษ ตามจริงก่อน นะครับ แล้ว หลังจากนั้นก็จะยืดขอบด้านบน ให้เข้าฉาก ก็จะมีส่วนของภาพที่เกินออกจาก เอ สี่ ตรงนี้ก็ ปกตินะครับ เพราะเราต้องการแค่ ขอบกระดาษ ให้ได้ขนาดตามจริง เวลาเรา ยืดภาพออกทางซ้ายทางขวาก็จะถูกปรับไปอีกเล็กน้อย ยืดทางขวาทางซ้ายก็ถูกปรับอีกเล็กน้อย ก็ต้องขยับปรับไปปรับมาอย่างนี้นะครับ จนให้มันได้ แนวดิ่งให้มากที่สุด นะครับ แล้วกด transform โปรแกรมก็จะคำนวณ เรื่องของโปรแกรมแล้วครับ เราก็จะได้ภาพที่เป็นสี่เหลี่ยมมุมฉากแล้ว จากนั้นก็จะใช้อีกคำสั่งหนึ่งคือคำสั่ง scale แล้วจับยืด เพราะว่าเรารู้แล้วว่าขอบ ซ้ายขวาเราเนี่ยน่าจะใกล้เคียงกระดาษ เอ สี่ จริงๆแล้วนะครับ แล้วเรายืดแล้วก็กดปุ่ม scale นะครับ เราก็จะได้ภาพที่ ใกล้เคียงนะครับ ก็ ถ้าใคร มีเทคนิค ที่จะช่วยให้ภาพ ดีขึ้นกว่านี้ก็ แนะนำกันมานะครับ อันนี้เป็นแค่เทคนิคแบบ ตรงไปตรงมานะครับ แล้วก็พร้อมละก็จัด พิมพ์ ได้แล้ว นะครับ ก็ ขอให้สนุกนะครับ ขอบคุณครับ